สถาปนิกคนนี้คือผู้จุดกระแส Quiet Luxury ให้กับวงการสถาปัตยกรรม ในโลกของการออกแบบที่เต็มไปด้วยเทรนด์หมุนเวียนไม่หยุดนิ่ง Thomas Juul-Hansen คือหนึ่งในสถาปนิกที่ยืนยันว่าความเรียบง่ายที่แท้จริง ไม่ใช่สิ่งที่จืดชืด และความงามไม่ได้อยู่ที่ความโดดเด่น แต่อยู่ที่บริบทที่กลมกลืน ประสบการณ์การทำงานกว่า ยี่สิบ ปีในสายงานออกแบบของเขา สิ่งที่ทำให้เขาแตกต่าง ไม่ใช่แค่เรื่องของชื่อเสียงในการออกแบบอาคารหรู อย่าง หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด หรือ Shuttle Tower ในนิวยอร์ก แต่คือวิธีคิดที่จะมองพื้นที่และวัสดุเป็นหนึ่งเดียวกันสำหรับเขาเฟอร์นิเจอร์ไม่ใช่ของตกแต่งเพิ่มเติม แต่เป็นองค์ประกอบทางสถาปัตยกรรม ที่ต้องพูดภาษาร่วมกับ space ได้อย่างแนบเนียน โทมัสมองว่าเฟอร์นิเจอร์ไม่ใช่สิ่งที่เอามาวางทีหลังครับ แต่มันคือองค์ประกอบของ Space ที่จะอยู่กับเราไปอีกนาน เพราะทุกเส้นโค้ง ทุกวัสดุ ทุกพื้นผิว ล้วนส่งผลต่อความรู้สึกของผู้ใช้งานในแต่ละวัน อย่างที่ Scope Thonglor ครับ เป็นอีกหนึ่งโครงการที่โทมัสได้เข้ามาออกแบบ ทุกยูนิตคือเพนท์เฮาส์ระดับ Ultimate Class ที่ออกแบบเรื่องราวราวกับเป็นงาน craft ในระดับ Micro Scale และมีเพียง สิบแปด ยูนิตเท่านั้น ซึ่ง สาม ยูนิตจาก สิบแปด ยูนิตนี้เอง จะได้ชุดเฟอร์นิเจอร์ของโทมัสเข้าไปออกแบบและเลือกวัสดุด้วยตนเอง โดยจะยึดหลักการไม่ตกแต่งเกินจำเป็น และเฟอร์นิเจอร์ที่แสดงออกถึงความซื่อตรงของวัสดุได้อย่างชัดเจน ทั้งในรอยเย็บมุมโค้ง ผิวสัมผัส และสัญญาในการดีไซน์ที่เป็นเสน่ห์ของเฟอร์นิเจอร์ชุดนั้นๆ เช่นไม้โอ๊กสีขาวที่ไม่ได้ถูกเคลือบจนมิดลายไม้ แต่ปล่อยให้ grain ของมันเล่าเรื่อง หรือหินธรรมชาติที่ไม่ได้โดนเจียระไนให้เกิดความเงาเพื่อความหรู แต่เผย texture ที่มีน้ำหนักของเวลา ทั้งหมดนี้คือเทคนิคการพูดด้วยวัสดุหรือ material narrative ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของการจัดวางเฟอร์นิเจอร์ที่นี่ ต้องบอกว่ากระแส Quiet Luxury เป็นเทรนด์ที่คนให้ความสนใจกันอย่างมากในช่วงนี้ และ Thomas Juul-Hansen คือหนึ่งในคนที่ออกแบบด้วยแนวทางนี้ที่ต้องการสร้างสุนทรียะในโลกที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว ผ่านความช้าแต่ลึก และเชื่อว่าความเรียบง่ายที่ไม่หรูหรา แต่สามารถปลอดภัยและเป็นตัวเองได้อย่างยั่งยืน คือความงามที่แท้จริงที่ผู้คนกำลังมองหาในโลกที่เต็มไปด้วยความวุ่นวาย